การเปิดแอป การสลับแอปครับก็ค่อนข้างลื่นเนาะก็สลับได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเล่นหลายๆแอปพร้อมกันเนี่ยเอาอยู่สบายเลยครับมึนเลยฮะ <laughs> แยกประสาทไม่ถูกครับแต่ก็สามารถเล่นได้นะฮะตัวเครื่องทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับสามารถเล่นเกมเอาอยู่แน่นอนนะครับทุกคน สวัสดีครับ ผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่การรีวิวมือถือรุ่นล่าสุดจากทาง vivo กับ vivo V ยี่สิบห้า Pro ห้า จี เครื่องนี้นั่นเองครับ ก็เป็นมือถือรุ่นล่าสุดเลยนะฮะที่สเปคบอกเลยครับว่าค่อนข้างแรงใช้ได้เลยครับ ทั้งเล่นเกมใช้งานทั่วไปเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับทุกคน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ เรามาดูที่การดีไซน์กันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับการดีไซน์ครับรุ่นนี้เนี่ยดีไซน์มาแบบ ทรี ดี ดีไซน์ครับซึ่งดีไซน์ตัวเครื่องมาแบบขอบโค้งอย่างนี้ครับซึ่งเป็นรุ่นแรกนะฮะที่ทาง vivo เนี่ยให้จอโค้งมานะครับในซีรีส์ V เนาะ ซึ่งบอกเลยครับว่าการที่ตัวเครื่องเป็น ขอบโค้งอย่างนี้ครับแล้วก็หน้าจอโค้งเนาะมันทำให้เวลาเราจับครับเรารู้สึกว่ากระชับมือเนาะแล้วก็รู้สึกถึงความบางของตัวเครื่องเลยครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับวัสดุฝาหลังครับเป็นกระจกครับซึ่งเป็นกระจกชนิดเดียวกันเลยครับกับซีรีส์ X ครับ ก็ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของความทนทานแล้วก็สามารถจะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนั่นเองครับทุกคนสำหรับการดีไซน์ของโมดูลกล้องตรงนี้ครับทุกคนนี่ก็จะนูนขึ้นไปหนึ่งแล้วก็ตรงกระจกที่ layer ของกล้องตรงนี้ครับก็จะมีความมันเงาสะท้อนแสงอย่างนี้ครับทุกคน ก็ค่อนข้างสวยครับในส่วนของฝาหลังที่เป็นกระจกตรงนี้ครับเวลาเราสัมผัสครับมันไม่เกิดรอยนิ้วมือครับอ่าทุกคนสังเกตดูต่อให้จับยังไงนะครับมันก็จะไม่เกิดรอยนิ้วมือเนาะซึ่งสีที่มีให้เลือกทั้งหมดครับก็จะมีทั้งหมดสองสีนั่นเองครับก็จะมีสีฟ้าครับหรือว่าเขาจะเรียกกันว่า Surfing Blue นั่นเองครับสำหรับสีฟ้าที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถจะเปลี่ยนสีได้ครับเมื่อโดน ยู วี นั่นเองหรือว่าโดนแสงแดดนะฮะเขาก็จะเปลี่ยนสีภายในหนึ่งวินาทีและจะกลับสีเดิมเนี่ย ภายในสามนาทีนะฮะสำหรับสีฟ้านี้นะครับเวลาเปลี่ยนนี่ก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มนั่นเองครับและอีกสีนึงครับก็คือสีดำเนาะหรือว่า Starlight Black ของเขานั่นเองครับมาดูที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆกันบ้างครับสำหรับฝั่งนี้ครับก็จะไม่มีปุ่มหรือพอร์ตอะไรเลยนะฮะในส่วนของด้านบนตรงนี้ครับก็จะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนครับก็จะเขียนเลยนะครับว่า professional photography ครับแล้วก็มีการ slope ลงไปนะครับให้มันนูนต่ำลงไปเนาะตรงนี้แล้วก็มีการเล่นสีสันนะครับผมให้มันสะท้อนแสงวิบวับวิบวับค่อนข้างสวยครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับก็จะมีเป็นปุ่ม volume นะครับในการปรับเสียงเนาะแล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม power นั่นเองครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นช่องใส่ถาดซิมครับซึ่งจะเป็นสองซิมนะครับไม่สามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ตรงนี้ครับก็เป็นในส่วนของไมโครโฟนครับและก็พอร์ตที่เป็น Type C แล้วก็ให้เป็นลำโพงมาครับรุ่นนี้เป็นลำโพงเดี่ยวนะทุกคนหันมาดูที่หน้าจอกันบ้างครับทุกคนรุ่นนี้นะครับผมขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้วครับความละเอียด Full เอช ดี Plus เป็นจอ AMOLED ครับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ touch ติดนิ้วอย่างนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ Touch Sampling Rate ครับ สามร้อย เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ครับผมรองรับคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ให้ความสว่างสูงสุดเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงแดดนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nit เลยทีเดียวครับสำหรับหน้าจอนะครับ touch ลื่นๆติดมืออย่างนี้เลยครับนี่ มาดูกันที่สเปคภายในตัวเครื่องกันบ้างครับสำหรับสเปคภายในตัวเครื่องครับรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Funtouch โอ เอส สิบสอง ครับบน Android สิบสอง เนาะแล้วก็มาพร้อมกับ ซี พี ยู MediaTek Dimensity หนึ่งพันสามร้อย ให้ จี พี ยู มาเป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม ซี ไนน์ ครับในส่วนของ RAM ครับรุ่นนี้เนี่ยให้ RAM มาที่ สิบสอง กิกและสามารถเนี่ย extension RAM หรือว่าสามารถเพิ่ม RAM ได้อีก แปด กิกนั่นเองครับในส่วนของ storage ครับให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับทุกคน แบตเตอรี่ครับก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับให้มาถึง สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ครับรองรับชาร์จเร็วถึง หกสิบหก วัตต์นะฮะแล้วก็เป็น flash charge นะฮะซึ่งเขาเคลมมาว่าสามารถชาร์จให้เต็มเนี่ยภายใน หกสิบ นาทีครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของกล้องกันบ้างครับตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าครับจะให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดห้า ครับซึ่งเป็น auto focus ด้วยนะทุกคนแล้วก็กล้องหลังครับจะให้มาทั้งหมด สาม ตัวครับครบทั้ง สาม ระยะเลยครับจะให้เลนส์หลักนะครับมาที่ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับ เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า ครับพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส Ultra Sensing นะทุกคนแล้วก็ใช้มาเป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับหรือว่า Super Wide Angle ที่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ครับมุมมองกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาครับแล้วก็ให้เลนส์ Super Macro มาที่ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ครับสามารถจะถ่ายระยะใกล้ได้ที่ สี่ เซนติเมตรครับผมว่าเรามาดูที่การใช้งานกันบ้างครับทุกคนสำหรับการใช้งานนะครับอย่างแรกเลยเรามาทดสอบในส่วนของการใช้งานโซเชียลมีเดียกันก่อนครับสำหรับการใช้งานโซเชียลมีเดียครับอย่างแรกเลยในการเล่น Facebook ครับลองดูสีสันครับทุกคน contrast หรือว่าความเข้มของภาพความอิ่มสีอะไรต่างๆครับดูครับ ภาพคมมากทุกคนสีสันคือสวยเลยแหละความอิ่มสีคือจัดจ้านครับรุ่นนี้ ดูครับ แล้วก็จอคือ touch ลื่นอย่างนี้เลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ในการ touch หน้า feed ครับปึ๊บถ่ายหน้า feed ไปครับปึ๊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 บ นี่ ปึ๊บโอ้โหดูครับ <laughs> เมื่อเราปัดเร็วๆครับลื่นๆอย่างนี้เลยครับทุกคนไม่สะดุดนะครับในการเล่น Facebook นะฮะมาดูที่ TikTok กันบ้างครับ ลดเสียงหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บดูครับอือหือ ฟังเสียงดูครับแป๊บนึง
อเวจีปอยเปต
ลำโพงนี่กระหึ่มเลยนะทุกคนมาดูกันที่สมมติว่าใครจะเอาไปดูหนังกันบ้างนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็น อ่า สำหรับใครนะครับที่จะเอาไปดูหนังทุกคนลองดูตรงนี้นะ โอ้โห ดูสีสันครับดู contrast ครับ โอ้โหดูความ smooth ครับทุกคน โอ้โห feeling นี่ได้เลยนะความอิ่มสีความมืดความสว่างทุกอย่างคือแบบ แล้วคือมันเต็มจาเต็มตาด้วยนะครับทุกคนคือจอใหญ่เต็มตาจัดเต็มเลยครับ นี่ ก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเอาไว้ดูหนังนะถือว่าโอเคเลยครับ ปึ๊บ มาดูกันที่การใช้งานหรือว่าการเล่นเกมกันบ้างครับสำหรับการเล่นเกมครับรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับโหมด Ultra Gaming Mode นะครับทุกคนเรากดมาตรงนี้เลยครับทุกคนแล้วก็สามารถจะมาเปิดในส่วนของโหมดเกมได้เลยครับก็จะมีโหมดเกมมาให้กับเราในการ setting อยู่นะฮะ นี่นะทุกคนจะอยู่ตรงนี้ครับกดไปเลยครับปึ๊บนี่ครับเราสามารถที่จะเพิ่มเกมเข้าไปได้ครับโดยการบวกเข้าไปครับเราจะบวกเป็นสัพยุทธวิญญาณจารย์เข้าไปอีกเกมหนึ่งครับเมื่อเราเปิดเกมครับเขาก็จะมีการปรับในส่วนของความเสถียรของตัวเครื่องนะครับสามารถเลือกเป็นแบบเสถียรแบบประหยัดแบตหรือว่าเลือกแบบ speed แบบเร็วๆแบบแรงๆเลยก็ได้นะฮะแต่รุ่นนี้ทุกคน ซี พี ยู เนี่ยสามารถจะเล่นเกมได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับ อาร์ วี พับ จี พี ไฟ ครับเล่นได้อยู่แล้วเนาะส่วนของ อาร์ วี ครับปรับได้สุดๆเลยนะฮะแล้วก็จากที่ผมลองเล่นนะฮะภายใน สามสี่ เกมเนี่ยไม่กระตุกเลยครับทุกคน frame rate ไม่ drop ครับมาครับทุกคนเรามาทดสอบกันเกมแรกเลยครับก็เป็นเกมสัพยุทธ วิญญาณจารย์นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ครับทุกคนเราก็สามารถจะปัดมาฝั่งนี้ครับเพื่อจะเลือกในส่วนของโหมดเกมได้นะฮะสามารถจะปรับเป็นโหมดสมดุลหรือว่าเป็นโหมด boost นะครับปรับให้เครื่องแรงขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะเลื่อนดูลองดูกราฟิกเนี่ยคือค่อนข้างสวยเนาะจอนี่ยอมรับเลยครับว่าสวยจริงครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนลองดูนะเดี๋ยวเราไปตี bot กันสักเกมนึงครับเดี๋ยวเราไปเจอในเกมเลยก็ได้ครับทุกคนเอาละครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นเรียบร้อยแล้วครับเปิดศึกไปเลยครับมาดูครับผมกราฟิกจะเป็นยังไงฮะดูความลื่นครับทุกคนนี่กราฟิกคือสวยมากครับทุกคนและสีสันทุกคนลองดูนะฮะโอ้โหดูใกล้ๆอย่างนี้เลย ปัง โอ้โห นี่เปิด auto ไว้นะฮะ คือลื่นมากกราฟิกลื่นมากเล่นลื่นมากครับ ภาพสวยเนาะเต็มจอเต็มตาอย่างนี้เลยครับลองเปิดเสียงดูครับทุกคน นี่ชนะไปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ อาร์ วี พับ จี Free Fire นะครับเกมตลาดทั่วไปเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะฮะในส่วนของ อาร์ วี เนี่ยเราสามารถปรับได้สุดทุกอย่างเลยครับจากที่ผมลองเล่นมาครับทุกคนภายใน สองถึงสาม เกมเนี่ยคือเล่นเอาอยู่สบายเลยนะครับ frame rate ไม่ตกเลยครับแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งสักประมาณ ห้า เกม หก เกมครับพอแบตเตอรี่เริ่มลดเนาะแล้วก็เครื่องเนี่ยเริ่มมีอาการร้อนขึ้นมาหน่อยๆเนี่ยก็ทำให้มีอาการหน่วงๆบ้างนะฮะแต่ก็ไม่รู้สึกรำคาญขนาดนั้นนะทุกคนถ้าถามว่าเล่นลื่นไหมก็ลื่นๆเลยครับนี่ครับการปรับอะไรต่างๆปรับได้สุดแบบนี้เลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับสเปคฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะฮะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานแบบสองหน้าจอได้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะโดยการลากขึ้นไปแบบสองจออย่างนี้ครับทุกคนเขาก็จะแบ่งหน้าจอให้เราอย่างนี้ครับแล้วเราก็กดไปครับเล่นเกมไปด้วยครับแล้วก็ไถ Facebook ไปด้วยครับนี่ครับทุกคนฝั่งนี้เราก็เล่นเกมไปครับฝั่งนี้ก็เล่น Facebook ไปครับนี่และนอกเหนือจากนั้นครับเราเนี่ยสามารถที่จะปรับให้สามารถจะมีหน้าต่างลอยขึ้นมาได้ครับ นี่นะเล่น TikTok ไปด้วยครับแล้วก็เล่นเกมไปด้วยครับซึ่งแรมของเขาครับก็ให้มาค่อนข้างเยอะเนาะถึง สิบสอง กิกนะครับแล้วก็สามารถจะ extended RAM ได้อีกนะฮะก็ทำให้การใช้งานหลายๆแอปพร้อมกันการเปิดแอปการสลับแอปครับก็ค่อนข้างลื่นเนาะก็สลับได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเล่นหลายๆแอปพร้อมกันเนี่ยเอาอยู่สบายเลยครับผมเนี่ยได้ลองเอาไปเล่น อาร์ วี แล้วก็เล่นในส่วนของอ่าเกมสัพยุทธวิญญาณจารย์ไปพร้อมกันครับโอ้โหมึนเลยฮะ <laughs> แยกประสาทไม่ถูกครับแต่ก็สามารถเล่นได้นะฮะตัวเครื่องทำออกมาได้ค่อนข้างดีครับสามารถเล่นเกมเอาอยู่แน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผมการเล่นโซเชียลมีเดียเล่นเกมนะครับแล้วก็การดูหนังฟังเพลงรุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มให้เลยครับถ้าสมมติมีลำโพงคู่มาด้วยนี่คือครบจบในเครื่องเดียวเลยครับทุกคนแต่ที่เราจะไม่ทดลองวันนี้ก็ไม่ได้ครับทุกคนนั่นก็คือในส่วนของกล้องของเขานั่นเองครับผมว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราออกไปถ่ายรูปกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยครับเรามาดูกันก่อนว่าเขามีโหมดอะไรไหมกับเราบ้างครับสำหรับโหมดแรกจะเป็นโหมดกลางคืนหรือว่า Night Mode นั่นเองครับซึ่ง Night Mode ครับเราเนี่ยสามารถจะเปิดเป็น เอช ดี Portrait ได้ครับหรือว่าการถ่ายภาพบุคคลในตอนกลางคืนนั่นเองครับการทำ retouch ใบหน้าหรือว่าการทำ beauty ได้ครับก็สามารถปรับได้หมดเลยนะฮะทั้งหน้าเลยครับ
วันนี้ผมอยู่ในที่ที่แสงน้อยมากครับแต่ในมือถือรุ่นนี้นะฮะก็จะให้ความสว่างที่ค่อนข้างสวยเลยครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับว่า เอ ไอ จะฉลาดขนาดไหนหนึ่ง สอง สาม หน้านี่ใสวิ้งเนียนกริบครับทุกคนโอ้โห โอ้ยสวยจริงกล้องสวยจริงนี่ขนาดมืดขนาดนี้นะ
แล้วก็สำหรับกล้องหลังครับก็สามารถถ่ายได้ด้วยเลนส์ ultra wide ครับซึ่งมุมมองก็ค่อนข้างกว้างเลยแหละนะทุกคนแล้วก็สามารถใช้เลนส์หลักคูณสิบสี่ล้านเราเนี่ยสามารถจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้ด้วยครับแต่จะไม่มีในส่วนของการทำ retouch ใบหน้ามาให้นั่นเองครับก็จะมีการรองรับในส่วนของโหมดขาตั้งกล้องด้วยแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายภาพพาโนรามานั่นเองครับตรงนี้ครับเราสามารถเปิดในส่วนของการรับแสงนานนั่นเองครับก็เหมือนกับการปรับ speed shutter ให้ช้าขึ้นนั่นเองครับโอ้โหนี่ขนาดโหมดแรกนี่โหมดกล้องนี่ค่อนข้างหลากหลายเอฟเฟกต์นี่ค่อนข้างเยอะเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม
มาดูที่โหมดถัดไปครับนั่นก็คือโหมด Portrait หรือว่าการถ่ายภาพบุคคลนั่นเองครับด้านล่างตรงนี้ครับเราสามารถปรับค่า F ได้นะครับแล้วก็สามารถจะเลือกเป็น Bokeh Flare Portrait นั่นเองครับ ซึ่งด้านบนตรงนี้ครับก็รองรับการถ่ายภาพบุคคลหรือว่า Night Portrait Mode นั่นเองครับ
แนวนอนนะครับลองแนวนอนกัน
ก็จะมีในส่วนของการปรับการทำ beauty ครับทุกคน <laughs> แล้วก็สามารถจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้อีกด้วยครับ แล้วก็ฟิลเตอร์เพิ่มเติมอีกครับ โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ครับ มาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับกล้องหน้าครับเราสามารถปรับค่า F ตรงนี้ได้ครับ แต่ก็จะไม่มีในส่วนของ Bokeh Flare Portrait หรือว่าฟิลเตอร์ในการทำ bokeh โดยกล้องหน้านั่นเองครับ แต่เราเนี่ยสามารถจะปรับในส่วนของค่า F ได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับในส่วนของการทำ beauty หรือว่าการทำ retouch ใบหน้าได้ ส่วนการทำ beauty ตรงนี้นะครับหรือว่าการทำ retouch ใบหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของ makeup ให้กับเราด้วยครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นครับก็จะมีในส่วนของท่าทางครับซึ่งแบบท่าทางนี่มีให้เยอะมากทุกคนเอาจริงนะผมไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่าสำหรับโหมดที่เขามีมาให้ครับเลือกใช้ไม่ถูกกันเลยทีเดียวฟิลเตอร์ครับซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้โดยกล้องหน้าครับก็จะเยอะกว่ากล้องหลังนิดนึงครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีส่วนของการจัดแสงครับหรือว่าเงาต่างๆเนี่ยเหมือนกับเวลาเราอยู่ในสตูดิโอใหญ่ๆเพื่อจัดแสงจัดอะไรให้มันยุ่งยากครับกดใช้ฟิลเตอร์โอ้โหจัดแสงให้ครบจบเลยครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีฟิลเตอร์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับโอ้โหฟิลเตอร์เยอะมาก อันนี้ยอมรับฟิลเตอร์เยอะมากแล้วก็สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้ครับเราสามารถเปิดในส่วนของ เอ ไอ ตรงนี้ได้ด้วยครับ มาดูกันที่โหมดถัดไปกันต่อเลยครับสำหรับโหมดถัดไป นั่นก็คือโหมดการถ่ายภาพนั่นเองครับสำหรับโหมดการถ่ายภาพครับทุกคนก็สามารถจะเปิดในส่วน เอช ดี อาร์ ได้แล้วก็ เอช ดี สำหรับการถ่ายภาพคนครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์มาให้ครับซึ่งฟิลเตอร์ที่มีมาให้ครับก็จะน้อยกว่าโหมดการถ่ายภาพบุคคลหรือว่าโหมดการถ่ายภาพ portrait นั่นเองครับมาดูในส่วนกล้องหลังกันบ้างครับสำหรับกล้องหลังครับก็จะสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ได้ซึ่งฟิลเตอร์ครับก็เหมือนกับกล้องหน้าเลยเนาะแล้วก็สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ตรงนี้ครับก็เป็นการเปิดในส่วนของโหมด super macro ในการถ่ายภาพระยะใกล้ๆอย่างนี้ครับทุกคน ก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ครับซึ่งมุมมองของเลนส์ Ultra Wide ครับก็ค่อนข้างกว้างมากครับ มาดูกันที่เลนส์หลักกันบ้างครับ หนึ่ง สอง สาม มาดูครับ ปั๊บ นี่ครับก็จะมีการปรับแสงปรับเงาปรับ เอช ดี อาร์ ให้กับเราครับทำให้รูปภาพเนี่ยมีความคมนั่นเองครับทุกคน ลองดูท้องฟ้านะครับรายละเอียดของรูปภาพครับซูมไปไม่แตกนะที่ผมถ่ายไปเนี่ยก็ย้อนแสงมากนะฮะผมจะขึ้นตัวอย่างรูปภาพให้กับทุกคนได้ดูกันดีกว่าครับ มาดูที่โหมดการถ่ายวิดีโอกันบ้างครับทุกคนสำหรับการถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้องหลังครับสามารถจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เป็นในส่วนของการถ่ายแบบ Night Mode ตอนกลางคืนครับก็จะปรับความละเอียดลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับ เมื่อเราเปิดการกันสั่นพิเศษครับความละเอียดเนี่ยก็จะ drop ลงมาอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับนี่ก็การเปิด เอช ดี อาร์ เนี่ยเราสามารถถ่าย เอช ดี อาร์ แบบ โฟร์ เค ได้ด้วยครับซึ่งก็จะมีการรวมแสงได้ดียิ่งขึ้นถ่ายคนออกมาเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะไม่วอกนั่นเองเดี๋ยวผมจะลองเดินมาดูด้านหลังนะครับทุกคน ซึ่งหน้าของเราก็ยังเห็นชัดอย่างนี้ทั้งๆที่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหแสงดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้เลยนะฮะแต่หน้าของเราเนี่ยมีความชัดประมาณนี้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทดสอบวิดีโอกล้องหลังให้กับทุกคนกันได้ดูกันแบบชัดๆเลยดีกว่าครับนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยใช้โหมดการกันสั่นพิเศษ วิดีโอนิ่งมากครับ นี่ก็คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แล้วก็เปิด เอช ดี อาร์ ครับ โหสีสันท้องฟ้าสวยมากครับ นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอในที่ที่แสงน้อยหรือว่าการถ่ายวิดีโอแบบ Night Mode นั่นเองครับก็จะได้ประมาณนี้ครับความนิ่ง ความสว่างต่างๆไว้ได้แบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือการทดสอบโดยกล้องหลังครับ มาดูกันที่การถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้ากันบ้างครับสำหรับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าครับก็จะสามารถถ่ายเป็นวิดีโอ Portrait ได้อีกด้วยครับนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ Portrait ครับหรือว่าการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังละลายครับ นี่หลุดไหมเอ่ย ปั๊บ โอ้โหความนิ่งต้องยกให้เขาเลยครับตอนนี้ skin tone ก็สวยแบบนี้เลยครับ แล้วก็การละลายฉากหลังก็เนียนๆอย่างนี้เลยครับมีการตัดขอบออกมาได้ค่อนข้างสวยครับ เพิ่มในส่วนของการทำ retouch ใบหน้าจะเพิ่มในส่วนของฟิลเตอร์ครับซึ่งฟิลเตอร์โดยกล้องหน้าครับก็จะเยอะกว่าฟิลเตอร์โดยกล้องหลังนั่นเองครับจากนั้นครับการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าเนี่ยสามารถจะถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับและนี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุด Full เอช ดี หกสิบ เฟรมครับ ความนิ่งก็แบบนี้เลยครับทุกคน skin tone สวยแบบนี้เลยครับ เราเปิดในส่วนของอาการทำ Night Mode ในการถ่ายวิดีโอครับก็จะถูก drop ลงมาครับอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับสามารถจะเปิดในส่วนของการกันสั่นได้ครับแต่จะมีการปรับให้ภาพเนี่ยมีความแคบลงมาครับทุกคนลองสังเกตดูเวลาผมขยับครับ นี่ครับ ฉากหลังก็จะมีการขยับตามผมเลยครับทุกคนเห็นไหม นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าที่ความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เฟรมครับแล้วก็ใช้ในส่วนของการกันสั่นโดยกล้องหน้าครับ วิ่งไปครับกระโดดไปครับปั๊บปั๊บปั๊บถอยหลังครับวิ่งไปหน้าครับ นอกจากนั้นครับเราสามารถเพิ่มเติมในส่วนของการเปิด เอช ดี อาร์ ได้ด้วยครับในการถ่ายวิดีโอโดยกล้องหน้าครับนี่ก็คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ครับลองถ่ายหามุมย้อนแสงดูครับ ปั๊บ ท้องฟ้าด้านหลังครับเห็นชัดแบบนี้เลยครับ ฝั่งนี้ครับ ปั๊บโอ้โหนี่ย้อนแสงหนักเลยครับ นี่ รายละเอียดของภาพมาครบครับ หน้าชัดๆอย่างนี้เลยครับเราสามารถเปิดรวมกันได้เลยนะครับโหมดเพิ่มเติมครับก็จะมีในส่วนของโหมดวิดีโอมุมมองคู่ครับนี่คือการทดสอบวิดีโอแบบมุมมองคู่ครับ และมืออาชีพ Slow Motion เปิดรับแสงนานครับวิดีโอสั้นโหมด Time Lapse ครับโหมด Panorama นะครับการรับแสงสองเท่าครับสแกนเอกสารโหมด Pro แล้วก็โหมด Live Photo ได้อีกด้วยครับ
สำหรับมือถือรุ่นนี้ครับทุกคนจากที่เราออกไปถ่ายรูปกันมาเมื่อกี้ครับโอ้โหโหมดกล้องเนี่ยมีมาให้เยอะมากครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับการเล่นเกมเนาะดูหนังฟังเพลงเล่นโซเชียลมีเดียคือทำได้ดีหมดเลยครับก็ถือว่าเป็นมือถือรุ่นหนึ่งครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับ vivo V ยี่สิบห้า Pro ห้า จี เครื่องนี้ครับและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองครับวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
นายเจนาย เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย